สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้พบกับนักเรียนม.3 นะครับ นักเรียนม.3 ในบทเรียน Unit 1 ของหนังสือ Mega Goal นะครับ เป็นม.3 Unit 1 Lifestyle นะครับ Lifestyle นี้ก็คือวิถีการดำรงชีวิตนะครับ ว่าทำกิจกรรมอะไรบ้างในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามวิดีโอชุดนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้เอาไว้ใช้ในการทบทวนและอาจจะเอาไว้เพื่อการเรียนล่วงหน้าได้นะครับ จะมีไปในทุกๆบทจนจบนะครับ นักเรียนกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ คนอื่นจะได้ทราบว่ามีวิดีโอชุดนี้นะครับ แล้วก็จะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ เรามาเริ่มกันนะครับ Mega Goal 3 Unit 1 Lifestyles นะครับ วิธีการดำรงชีวิตครับ มาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง Listen and discuss นะครับ What activity do you do every day มีกิจกรรมอะไรบ้างที่คุณทำทุกวัน Twice a day หรือว่าวันหนึ่งทำ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามาฟังในเรื่องนะครับ
1. Listen and discuss.
Check your lifestyle. Which of the people are you most like? Why?
Ashley goes to the beauty salon frequently. Her hairstylist normally does her hair once a week. From time to time, Ashley goes to a day spa and gets a complete makeover.
Kay is a shopaholic. When she walks into a department store or a mall, she always buys something. She spends a lot of money on clothes, but she says shopping makes her feel good. Kenji hates any type of exercise. He enjoys challenging puzzles like Sudoku, and he spends most of his free time playing video games or downloading songs onto his MP3 player.
Josh is an internet addict. He seldom spends less than 3 hours a day on the computer. While he's chatting online, he often checks his cell phone for text messages.
ดูนะครับ แต่ละคนก็มีวิถีชีวิตที่ต่างกันนะครับ คนนี้แอชเล่นะครับ ชอบแต่งตัวนะครับ ชอบไปสปา เคนี่เป็น shopaholic นะครับ ก็คือพวกบ้าช็อปนะครับ บ้าซื้อของครับ มีความสุขกับการช้อปปิ้งครับ คนนี้เคชอบเล่นเกมนะครับ จอชนี่ชอบ หาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตครับ <coughs> ต่อนะครับ มาดู มาเรียกับ มาตินต่อนะครับ ลองฟังครับ
Maria is a vegetarian. She never eats meat and hardly ever drinks soda. But she loves coffee. Sometimes she drinks 6 cups a day. Maria goes to the gym regularly.
Martin works very hard. He always takes work home from the office, and he rarely takes a vacation. He's a real workaholic.
วันนี้มาเรียเป็น vegetarian นะครับ
Your profile.
เป็น คนกินผักครับ
Answer the questions about your habits and routines. How many hours a day do you watch TV? How long do you talk on the phone a day? How much money do you spend on clothes? How much time do you spend on the internet? How often do you exercise? How often do you go shopping? How many hours a day do you sleep? What two activities do you do very often? What two activities do you hardly ever do? What activities do you think you overdo?
นะครับ ตรงโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะครับ ที่เขาให้ตอบนะครับ นักเรียนสังเกตดู เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ที่เป็น present simple ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้ verb to do ในการถามนะครับทำอะไรทำอะไรทำบ่อยแค่ไหน นะครับ อันนี้ก็คือวิถีการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับ คนที่อยู่ข้างบนนะครับ มาเรียนี่ชอบ ออกกำลังนะครับ เป็น vegetarian ก็คือเป็นคนกินผัก นะครับ ไม่ชอบกินเนื้อนะครับ ชอบออกกำลังกายไปยิมนะครับ เรียกมังสวิรัตินะครับ vegetarian ส่วนคนนี้ <coughs> มาตินนี่เป็น workaholic นะครับ เป็นคนบ้างานนะครับ ชอบทำงาน นะครับ อันนี้นักเรียนลองทำแล้วลองมาเปรียบเทียบคำตอบดูนะครับ คำตอบของนักเรียนกับเพื่อนแต่ละคนอาจจะต่างกันก็ได้นะครับ ในวิถีชีวิตของแต่ละคนมันต่างกันครับ <coughs> ข้อ A เขาบอก underline words and express on page 2 and 3 then tell about frequently how often ดูว่าลองไปดูหน้า 2 หน้า 3 นะครับ ดูว่าเราทำถี่ขนาดไหนนะครับ ข้อ B ครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับคนนะครับ How often ก็บ่อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ลองตอบตามเนื้อหาที่เราดูมานะครับ มี 6 ข้อครับ ลองทำแล้วลองมาเทียบคำตอบครับ ข้อ A นะครับ ดูข้อ B ครับ <coughs> Make over ก็คือไปทำสวยนะครับ ไม่ออกกำลังกายครับ ไม่ดื่มโซดาครับ ใช้คอมพิวเตอร์น้อยนะครับ ใช้เงินเกี่ยวกับเสื้อผ้าเยอะครับ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว rarely เป็นปฏิเสธแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้จะเลยครับ <coughs> นี่งานคู่นะครับ ลองฟังดูครับ
2. Pair work. A.
So, Martin, how often do you watch TV?
I seldom watch TV. I have no time. Tell me, Kay, how much time do you spend shopping?
A lot of time. I shop every weekend.
นะครับคำถามตอบครับ <coughs> เกี่ยวกับพฤติกรรมการดำรงชีวิตนะครับ ต่อนะครับ เป็นไวยากรณ์ครับ Grammar เป็น present simple tense นะครับ เป็น habitual activity ก็คือกิจกรรมที่ทำเป็นนิสัยอะครับทำเป็นประจำนั่นเองนะครับ Do you usually drink coffee? คุณดื่มกาแฟบ่อยไหม Does she usually drink coffee? นะครับตอบมาเป็นความถี่นะครับ I rarely drink coffee. She drinks coffee now and then นะดื่มกาแฟตอนนี้ก็ยังกินอยู่แล้วดื่มอยู่เรื่อยๆ มาดู adverb of frequency นะครับ adverb ที่บอกความถี่นะครับ มีหลายตัวนะครับ 100% ก็มี always หรือ all the time นะครับ50ถึง99 ก็คำพวกนี้นะครับ usually, generally, normally, frequently, often, regularly นะครับ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพื่อบอกความถี่ 20ถึง49 ก็ใช้ sometime occasionally from time to time บางครั้งบางคราวนะครับ1ถึง19 จะมี once a while now and then hardly ever seldom rarely ไม่ค่อยจะนะครับ นานๆครั้ง never นี่ 0%ไม่เคยเลยนะครับคำพวกนี้เป็น adverb of frequency นะครับ เป็น adverb ที่บอกความถี่ในการกระทำเวลาใช้เราจะวางไว้หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยนะครับ หน้า verb แท้นะครับ ถ้าเป็นประโยคที่ใช้ verb แท้วางไว้ข้างหน้าครับ ถ้าเป็นประโยคที่มี verb ช่วยจะวางไว้หลัง verb ช่วย ลองมาดูนะครับ ก็บอกว่าตัวอย่าง <coughs> I rarely eat junk food นะใช่ไหม eat นี่เป็น verb แท้ครับ ฉันไม่ค่อยกินอาหารขยะหรอก I am นี่ verb to be เห็นไหมครับ I am usually มันวางไว้หลัง verb ช่วยนะครับ I am a salad and fruit person นะฉันมักจะกินอะไรครับ สลัดและผลไม้นะ But I will eat a piece of pizza once in a while นะกินพิซซ่าชิ้นหนึ่งนะ นานๆครั้ง Adverb of frequency นะครับ อย่างเช่น usually come before the verb นะ มาก่อน verb แท้ However they come after the verb to be นี่เป็น verb ช่วยก็มาทีหลังนะครับ <coughs> Expression such as all the time อย่างเช่นตลอดเวลานะครับ now and then ตอนนี้และตอนอื่นๆนะครับ Once in a while บางครั้งบางคราว Twice a week สองครั้งต่อสัปดาห์ Once a month เดือนละครั้ง พวกนี้จะเป็นบอกความถี่ <coughs> นะครับ ต่อช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง Some adverb and expression can come at the beginning บางทีก็มาไว้หน้าประโยคก็ได้นะครับ เช่น Sometimes Mr. Jones works late บางทีนะนายโจนก็ไปทำงานสาย From time to time บางครั้งบางคราวครับ He brings work to do at home ก็เอางานมาทำที่บ้าน ไว้หน้าประโยคก็ได้นะครับ ถ้าต้องการจะเน้น Question word ที่ใช้ในการถามความถี่ในการกระทำนะครับ How often บ่อยแค่ไหน How much มากแค่ไหน How long นานแค่ไหน How often do you use your cell phone บ่อยไหมที่คุณใช้โทรศัพท์มือถือ How much time ใช้เวลามากไหม Do you spend in the shower ในการอาบน้ำคุณใช้เวลานานไหม How long do you spend on your homework คุณทำการบ้านใช้เวลานานไหมนะครับ นี่เป็นคำตอบครับ <coughs> ต่อนะครับ เขียนประโยคต่อไปนี้ใหม่นะครับ โดยใช้คำที่ให้มาในวงเล็บช่วยในการตอบนะครับ ลองทำดูนะครับ ข้างล่างเป็นคำถามนะครับ อย่าลืมเอาไว้หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยนะครับทำแล้วมาตอบมาเช็คคำตอบนะครับ นี่เป็นประโยคคำถามนะครับ present simple นะครับ do does มาช่วยนะครับ verb แท้ก็เป็น verb ช่องหนึ่งธรรมดาแล้วไม่ต้องเติม s ไม่ต้องอะไรนะครับ ใช้ does แล้ว Work with a partner ทำกับเพื่อนนะครับ Ask and answer question about people habit and routine นะครับ ถามและตอบเกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาทำนะครับของแต่ละคน <coughs> ยกตัวอย่างเช่น What does Albert normally do in his free time? Albert เมื่อมีเวลาว่างส่วนใหญ่ก็ทำอะไร He usually plays tennis. มักจะเล่นเทนนิสตามรูปนะครับ ให้ Albert normally free time มา ดูรูปก็จะรู้นะครับ Kate ครับ generally ก็กินอะไรครับเนี่ย กินพวกแฮมเบอร์เกอร์ for lunch อาหารกลางวันครับ กินวันนี้นะครับ ถามและตอบครับ ลองทำดูนะครับ เป็นคู่นะครับ งานคู่ครับ เขาถามว่า how often do you do the activity in exercise C? Exercise C เมื่อกี้เนี่ยครับ คุณทำบ่อยไหม Write sentences using adverb ใช้คำ adverb เพื่อบอกความถี่นะครับ เปรียบเทียบกับประโยคกับกลุ่มนะครับ I normally get a haircut every 2 weeks. ธรรมดาฉันจะไปตัดผมทุกๆ 2 months ครับ ทุกๆ 2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างล่างเขาบอก write sentence about thing you usually always นะที่คุณทำดูข้อ 4 นะครับ language in context Work with a partner ทำงานกับเพื่อนนะครับ เจอดูรูปครับในห้อง What can you tell about the person's lifestyle? คุณคิดว่าเขาทำอะไรบ้าง He or she usually dress do his homework on the computer เขามักจะทำการบ้านผ่านคอมอันนี้เป็นการคาดเดานะครับ ดูว่าเขาทำอะไรบ้าง ลองเขียนดูครับ In what way is your room like? ห้องของคุณเป็นยังไงมั่งนะครับ Like the one above. If that way is it different? In what way มันต่างกันยังไง ห้องเราครับห้องนี้เป็นอย่างนี้แต่ห้องของนักเรียนเองเป็นยังไงก็ลองตอบดูครับ มาดูฟังครับ เขาทำอะไรครับ True false ครับ ใช่หรือไม่ใช่
5. Listening. Listen to Musa, a professional soccer player, talking about his career and lifestyle. Write true or false.
Soccer changed my life. It's given me everything I have. For a poor boy from the slums of Lagos, Nigeria, to the stadiums in Spain, I've come a long way. But a professional soccer player's life isn't easy. I often train for 6 to 8 hours a day, and when there are major competitions, you sometimes don't see your family for days. The other players become like a second family. We spend a lot of time together. The competition is tough. There are plenty of good soccer players out there. And the career of a professional soccer player is very short. Most professionals usually stop playing before they turn 30. But there are many compensations too. For me, the greatest thrill of all is when I play for my country. You can become a hero overnight, especially if you score a goal in a big match. Of course, I get a lot of money for playing and from advertising. I hardly ever spend any money on clothes and shoes. I get those for free from sponsors. I like to dress well, but I also give quite a lot to charity. I like being famous, but you lose your privacy. You can't go anywhere without the paparazzi following you. I hate that.
เรามาดูว่าจริงหรือเท็จนะครับ ดูข้อ 1 ถึงข้อ 6 ตามเนื้อเรื่องที่ฟังเมื่อกี้นะครับ ลองทำดูแล้วมาเปรียบเทียบคำตอบครับ ตอนนักเรียนทำนักเรียนอาจจะหยุดวิดีโอชุดนี้ไว้นะครับ หรือจะย้อนกลับไปฟังก็ได้ครับ และเสร็จแล้วพอทำเสร็จจึงค่อยมาเปิดดูเฉลยนะครับ มาดูคำตอบครับ เขาไม่ชอบพวกปาปารัสซี่มาตามนะครับ <coughs> ลองฟังแล้วออกเสียงตามนะครับ
6. Pronunciation. Listen. Notice how do and you are said together as one word. Then practice.
Do you have a cell phone? Where do you live? How often do you get a haircut? How much time do you spend on the internet?
Do you นะครับ ช่วยกับ you ครับ do you ต่อนะครับ อันนี้ทำงานเป็นกลุ่มครับ Talk about your pastime and routine นะครับ เป็นกิจกรรมยามว่างแล้วก็งานที่ทำเป็นประจำครับ How much time do you spend ไปใช้เวลาบ่อยแค่ไหนนะครับ ใช้เวลามากแค่ไหน ในการไปทำกิจกรรมพวกนี้นะครับ ลองตอบดูครับ Conversation ครับ บทสนทนาระหว่างมาริโอกับคริสครับ ลองฟังดูครับ
8. Conversation.
How often do you go to the gym?
I work out every day, except weekends. I'm a bit of an exercise freak.
Exercise turns me off.
Anyway, what are you doing now?
I'm checking my email.
How much time do you spend on the internet?
A lot. I take my smartphone with me wherever I go. My friends say that my smartphone is really my best friend. You see, I can access the internet almost everywhere.
Your ending. What do you think Chris answers? 1,
I prefer to exercise my body, not my thumb.
2,
I only use my computer to send and receive email.
3.
I don't have a cell phone. I don't want people calling me all the time.
นะครับเขาคุยกันสองคนครับ คนหนึ่งชอบออกกำลังนะครับ อีกคนหนึ่งชอบเช็คอีเมลใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่เลยครับ ตอนตอบเขาอาจจะ <coughs> มาริโอเขาพูดมาอย่างนี้คริสอาจจะตอบว่าไงนะครับ นี่เป็นคำตอบเขาที่อาจจะตอบก็ได้นะครับ ชอบออกกำลังร่างกายไม่ชอบออกกำลังนิ้วโป้นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตที่บ้านเท่านั้นนะครับ ใช้กับคอมพิวเตอร์ไม่ใช้กับมือถือ ฉันไม่มี cell phone นะ ไม่อยากให้คนโทรมาหาตลอด เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีการโทรศัพท์กันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้มือถือเพื่อ พูดคุยกันทางข้อความเท่านั้นนะครับ ต่อนะครับ นี่ตอบคำถามเกี่ยวกับที่เขาคุยกันเมื่อกี้ครับ ได้เลยลองทำและลองตอบมาเช็คคำตอบนะครับ Does Chris exercise a lot? ออกกำลังกายมากไหมมากนะครับ Does exercise turn Mario off? ใช่ไหม Turn off <coughs> ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะครับ Mario ใช้เวลามากกับอินเทอร์เน็ตใช่ป่ะ ใช่นะ ข้อสุดท้าย Why Mario check his email frequently? ทำไมเขาถึงเช็คอีเมลบ่อยครับ เขามีสมาร์ทโฟนนะครับ เข้าเน็ตเมื่อไหร่ก็ได้ Interview your partner about internet use ลองมาถามเพื่อนเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับบ่อยแค่ไหน ถามความถี่ในการใช้เน็ตนะครับ กี่ชั่วโมง จุดประสงค์ในการใช้นะครับ การเชื่อมต่อยังไงที่ไหนนะครับ ลองถามดูกับการใช้อินเทอร์เน็ตของแต่ละคน ก็เป็น present simple ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอ่านครับ Why do people you know use cell phone ทำไมคนที่คุณรู้จักจึงใช้โทรศัพท์มือถือครับ How often do they use them เขาใช้มันบ่อยแค่ไหน ลองมา cell phone obsession นะครับ การหลงไหลนะครับ บ้าคลั่งนะครับ บ้าโทรศัพท์มือถือครับ คือใช้บ่อยมาก <clears throat> negative or positive นะครับ ด้านลบหรือด้านบวก ลองอ่านดูนะครับ ลองฟังครับ
9. Reading.
Cell phone obsession, negative or positive? Yakety yakety yak. All around you hear ringtones of cell phones, and you see people who are talking on the phone in public or sending text messages. This use of cell phones may signal more than normal communication with friends and family. For some teenagers, this craze may be a sign of unhappiness and anxiety. Cell phones are definitely part of today's youth culture. 60% of U.S. teens have cell phones, and soon over 50% of kids ages 8 to 12 will have them too. Students in grades 7 through 12 spend an average of an hour a day talking on their cell phones. That's about the same amount of time that they devote to homework. The majority of cell phone usage is for text messages, and heavy users check for replies frequently. The heaviest users check their phones approximately every 10 minutes. They often become irritated when other people don't respond to their messages quickly. Heavy reliance on a cell phone can become a problem and an obsession. According to the Los Angeles Times, a survey of 575 high school students in the United States showed that two-thirds of the students who use their cell phones more than 90 times a day do so because they are unhappy or bored. They score higher on tests that measure depression and anxiety compared to students who use their phones less.
However, when they were examined, the frequent users were not found to be clinically depressed. That is, they were not actually in a state of depression that was severe enough to require medical help. The researcher who conducted the study said, the young people may be unhappy because of a problem in their lives or anxious about their social status. They are trying to make themselves feel better by reaching out to others. Communicating via cell phone makes the addicts feel popular. For teenagers, cell phones are not just objects for communication. They are extensions of themselves. They are tools for keeping in touch. Many teenagers don't agree with the study from the United States, and they say that people who are anxious or depressed wouldn't be sending out messages or making calls. For them, a lot of cell phone use shows that a person is popular and has a lot of friends. What do you think?
เป็นพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นมานานแล้ว ปัจจุบันมันน่าจะหนักกว่านี้นะครับ <laughs> น่าจะหนักกว่าที่เป็นในเนื้อเรื่องที่เราอ่านนะครับ นี่อันนี้เป็นการใช้โทรศัพท์มือถือในอเมริกานะครับ ก็ยังไม่มากนะครับ ปัจจุบันนี้จะมากกว่านี้เยอะนะครับโดยเฉพาะในประเทศเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เพื่อไม่ได้ใช้เพื่อโชว์นะครับถ้าใช้เพื่อ การทำให้เกิดประโยชน์ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ครูขอสรุปนี้ก็แล้วกันนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ใช้เพื่อไม่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง โอเคนะครับ ผ่านนะครับ True false ครับ จากเนื้อเรื่องครับ นักเรียนลองทำแล้วมาเช็คคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ False หมดเลย มี true อยู่ข้อ 3 ครับ ข้อ 5 ครับ Discussion ครับ What do you think about the study from Los Angeles Times? คิดยังไงในการเรียน จาก Los Angeles Times ครับ Do you have a cell phone? มีโทรศัพท์มือถือเปล่า ถ้ามี คุณใช้มันบ่อยแค่ไหนครับ ใช้เพื่ออะไร How long do you spend on each call? คุณโทรหากันแต่ละครั้งนานแค่ไหน How much is your monthly telephone bill? ค่าใช้จ่ายแพงไหมในแต่ละเดือน Discuss advantage and disadvantage ประโยชน์และที่ไม่ใช่ประโยชน์ของโทรศัพท์มือถือครับ ลองตอบดูแล้วมาอ่านให้เพื่อนฟังครับ Writing นะครับ เป็นการเขียนครับ Write about one or more of most common habit เป็นนิสัยปกตินะครับ หรือที่ว่า มาก ๆ เลยนะครับ ของ คนรุ่นใหม่ในประเทศเราเขาชอบทำอะไรกันนะครับ Project ครับ Work in group ทำงานเป็นกลุ่มนะครับ Find out how long group members spend on the following activity ดูเรามา ทำเป็นกลุ่มแล้วลองตอบดูว่าแต่ละคนที่อยู่ในกลุ่มน่ะ ทำงานในพวกนี้ นานแค่ไหน On chore chore นี้เป็น งานที่ได้รับมอบหมายมายกตัวอย่างเช่นถูบ้านกวาดบ้านล้างจานอะไรครับ chore นะครับ Work นี่การงานบ้านนะครับ นะ In a bath shower เวลาที่ใช้ในห้องน้ำ เวลาที่ใช้กับการฟังเพลง ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อช้อปปิ้งนะครับ อันนี้ลอง ดูแล้วก็มาคุยกันนะครับ แล้วก็ลองตอบเป็นของกลุ่มครับ นะครับ unit 1ของ Mega Goal ม.3 เป็นเรื่องของกิจกรรมนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ทำเป็นปกติเลย อันนี้เป็น present simple นะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ ใช้ adverb of frequency เพื่อบอกความถี่ในการกระทำ เวลาใช้เราจะวางไว้หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยนะครับ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดแล้วก็ มาวนดูเฉลยอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์และ subscribe วิดีโอให้ด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ทราบด้วยว่าเรามีวิดีโอช่วยเหลือในการเรียนนะครับ นักเรียนคงมีความสุขในการเรียนนะครับ เจอกันใหม่ใน unit 2ครับ สวัสดีครับ